อู้ต้นนี้ไหมพี่น้อง <coughs> มาใบงามๆจังซี่ครับ เงาก็ใหญ่อยู่เด้เบิ่งดิล่ะ มามาลุ้นเบิ่งหัวครับพี่น้อง สิใหญ่บ่ ดินขุดง่ายอยู่ครับ ฝนน่าจะตกใส่ประมาณจัก สองสามมื้อที่แล้วล่ะ
ฝนทางผี
บ่กล้าขุด เข้าใกล้ครับเดี๋ยว มันสิซับหัว
จริงอะ
เบิ่งเบิ่ง หัวสิเป็นจั่งใด ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้อง อืม เอ้า โอ้ใหญ่บ่น้อหัวนี่ อืม โอ้ บ่ค่อยใหญ่ปานใดพี่น้อง อ่ะแต่ว่าใบงามงามดีล่ะ เป็นหัวที่แปลกหัวหนึ่งครับ อ่ะนี่คือบัวบกโขดครับผม นี่แหละเป็นไม้ประดับนะครับส่วนมาก หลายคนสงสัยก็สิถ้าเขามาถามว่าเอาไปเฮ็ดอิหยัง บ่าวโจบอกเลยว่าเอาไปประดับครับผม แล้วก็เอาไปเฮ็ดยาครับผมเฮ็ดยาเฮ็ดจั่งใด ฝานฝานล้างให้เดียวเด้อฝานเปลือกมันออกก่อนเฮาก็ฝานบางๆเอาไปตากแดดครับเราก็เอามาซงซ่ากิน นะครับ หรือฝานสดๆเลย เอาไปดองเหล้าครับพี่น้องสองสามมื้อฤทธิ์มันออกน้ำสิออกเหลืองๆครับน้ำมันสิขม เหล้าก็สิกัดกร่อนออกมาเป็นยาครับผมยาแก้อิหยัง หนึ่ง บำรุงกำลังสอง เป็นยาระบายได้ครับผมนี่แหละกินแล้วรู้สึกว่าขับถ่ายง่ายนะครับผมเป็นยาอายุวัฒนะบำรุงกำลังแล้วก็แก้ปวดเมื่อยนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบอกมาจั่งซี้นะครับแล้วก็เขาไปเบิ่งใน Google เพิ่นก็เขียนมาแบบนี้เลยครับ นี่ละ เป็นสมุนไพรที่อยู่ในป่าที่หลายคนบ่รู้จักนะครับผมนี่คือ ต้นบัวบกโขดหรือว่าบัวบกป่าครับ อ่ะโอเคครับ สะสมไปเรื่อย